สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสุทธิชัย ชาแนลอีกครั้งหนึ่งครับโปรดให้กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพาท่านไปเที่ยว หลุมเจ็ดมั้งใช่ไหม หลุมเจ็ด หลุมทิศเพ็ง <laughs> หลุมเจ็ดนี่นะครับ ก็บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ชายป่านะครับป่าเป็นป่าธรรมชาตินะครับ ดูสวยงามนะครับ นักกอล์ฟเราล้วนแต่ผู้สูงวัยนะครับ ก็เดินมาถึงหลุมที่7แล้วนะครับ เหลืออีกแค่2หลุมก็1รอบนะครับ โดยดูต่อไปว่าท่านจะไปได้กี่รอบนะครับ <laughs> ค่อยดูค่อยชมกันไปนะครับ
มันส่งมันโอนไปกวนหาเมื่อนั่นนายนายก แต่ว่าน้ำคุณแก้วกาเนี่ยหัวน้ำคุณแก้วกากับคน อยู่ยโสน่ะ
แก้วกานครพนมแม่นบ่
บ่
สกล
สารคาม
ครับ
นั่นน่ะ
นี่
ป๋า
<laughs> โอ้ อยู่บนชายาพอดีเลย
เอาลงมาหรอกค่ะ
นี่ครับ นี่ครับผม ทีออฟขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศหลุม7นะครับ สวยไหมครับสวยแฟร์เวย์ใช้ได้ครับแฟร์เวย์ใช้ได้ ถ้าไม่แรงมากนะครับ แฟร์เวย์แถวนี้จะเขียวเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ที่สบายๆครับต้นไม้เยอะหน่อยนะครับต้นไม้ไม่ต้องห่วงนะ ต้องหลบเอาเองนะครับ นี่ก็คืออุปสรรค ของค่ายบดินทร์เดชาโดยแท้นะครับ ถ้าไม่ระมัดระวังก็ ตีกระเด็นใส่ตัวเองนะครับ
มีถ่ายทอดสดป๋าถ่ายทอดสดตรงนี้
ครับ เชิญครับ กรีนอยู่ข้างหน้านะครับนั่นก็คือ
กินมากๆเลยบอก
กรีนหลุม7พา4นะครับ
หน่อยว่า เต็มกินเลย ลูกยางเต็มกิน
ในอุปสรรคมีต้นไม้ พะยอม หอมนวล อยู่หน้ากรีนเลยนะครับ ยอมหอมนวล นี่นางเอกผมครับนางเอกของสุทธิชัยชาแนลนะครับ ไม่ค่อยอยากเปิดหน้าครับ นี่มา
ไม่ใช่ค่ะ ข้างหน้า
เท่าไหร่นี่
ตีได้ไม่เกิน130ค่ะของเรา
130 130เอา pitching นี่ครับ ระยะประมาณ100ถึง130นะครับ ผมก็ ตีด้วย pitching นะครับ ตีเข้ามา อยู่หน้ากรีนนะครับ ตอนอยู่หน้ากรีนพอดีนะครับ ก็จะขึ้นกรีนแต่ว่ากรีนมันดอกไม้เยอะนะครับ เป็น <laughs> ดอกยางนะครับ ดอกยางนา เต็มไปหมดนะครับไม่มีใครมาทำความสะอาดเลยวันนี้ <laughs> เอาไม่เป็นไร นี่ก็เป็นอุปสรรคชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำไป สนุกกันไปนะครับก็ไม่ได้เอา อะไรมากมายนะเอาแค่ความสนุกสนานนะครับ
บ่ฮอดโอ้ย เจ็ดบ่ได้วะ
เพื่อนหนูกัน
ปุ๋งแล้วนะครับ
แม่พ่อหนูกันเลยเบิกไปเลย
เฮ็ดจังใดก็ลงเว้ย เออคือลงดีแต่ว่า
คือลมดีแท้ สิพัดชนหมู่เสียได้นี่
ว่า
คันบ่ลงนี่เมาใจไปเลย
ดูโปรสันตินะครับ
ขาดลำไร
โปรสันติ จบ
ตา สีแดง
เยี่ยมครับ ครับมือโปรวัย75 ปีนะครับ บอพิษโชมนวัฒน์ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่ครับตีออนไปเลยนะครับนะฮะ ระยะ เกือบ200นะครับระยะเกือบ250เนาะ150 หลานะครับขึ้นออน ไปเลยเป็นไงครับ
หาเท่านั้นละ
ครับ นี่ครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ <laughs> โปรแต่ละคนไม่ใช่ธรรมดาครับ70 75ต่ำสุดนะครับ70ผมก็จะขึ้นกรีนนะครับในระยะ วัน30 หลานะครับ ดูนะครับจะขึ้นกรีนแล้วนะ ครับรอบที่1ผ่านไปนะครับ9หลุมนะครับต่อไปก็เป็นรอบที่2นะครับเริ่มจากหลุมที่10ไปนะครับก็จะไป นี่ครับแฟร์เวย์เป็นยังไงครับ สวยจริงนะครับแฟร์เวย์ ท้าทายครับท้าทาย น่าตีจริงๆนะครับนี่แฟร์เวย์
เบอร์หนึ่งให้มาเยอะอยู่
แต่ต้นยางกลางแฟร์นี่ก็คือ จุดหมายนะครับ จุดหมายต้นยางกลางแฟร์ ไปโอ้สวยจริงๆนะครับหลุมนี้ ใครตีตรงนี่ก็
กินแต้มต่อเนี่ย
กิน
โมกี้เนาะ
ใครตีตรง ก็เบอร์ดี้ไปเลยนะครับใครตีตรงนี่หลุมนี่ คอยดูนะครับ นี่โปรสันติจะออกก่อน
เป็นหยัง
โปรสันติจะออกให้ดูนะครับหลุม10ตรงหลิว ตามเส้นทาง ไปแล้วครับ โอ้ย ถอยหลังครับนี่ต้นยางใหญ่นี่ครับ <laughs> ต้นยางกลางไม่เอานะครับเอาต้นยางขอบ
ถ่ายทอดสดมันละตื่น
ต้นยางใหญ่
<laughs>
โอ้ยต้นยางใหญ่
<laughs> ต้นยางใหญ่เลย ไม่เอาต้นยางกลางเอาต้นยางขอบ
ผมมีโปรแกรมไหมเรือ
ดูเปอร์ประพิษนะครับ75นะครับ เป็นไงครับนี่ สมวัยไหมครับ สมวัยจริง <laughs> ตรงเบ้วเลย
ผมไวจริงๆ
ดูอีกหนึ่ง โปรครับ เห็นไหมครับต้นยางอยู่ตรงกลางไหมครับ ตรงจริงๆ นะครับ คอยดูนะครับ ว่าใครจะตีชนต้นยางได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ไป ของแท้นะครับชนต้นยางไปเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบที่โปรวีหอนะครับ <laughs> จบที่โปรวีหอเดี๋ยวดูวีหอจะ ชนต้นยาง ยางกลางไหม ยางนาต้นกลางต้นนี้นะครับเป็นเป้าหมาย เป็นไงครับ โอ้โห สุดยอดเลย
ต้นยางใหญ่
ต้นยางใหญ่ไปเลยนะครับ
ไปใช้ระบาดนี่
เนอไปข้างหน้าครับ ไปข้างหน้าดูข้างหน้าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงเพียงเท่านี้นะครับ
สอดเลยครับสอดเลย
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับติดตาม
เอาออกอากาศได้ไหมผมสิตี
สุทธิชัย ชาแนลด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้สุทธิชัยชาแนลกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอให้ท่านมีความสุขเยอะๆครับ
ตั้งใจก็ได้ไปเก่าหลุมลังเจ๊ มันจะเป็นยังไงสนามนี้เขาตีบ่ได้อยู่ดี บ่ถึก
มันบ่มักสนามมันก็เลยเป็นอคติ
มีคติสนามเนี่ย
เอาที่ดีว่านี่
ตั้ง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 
ให้ทอดสด
แมว ไปด้วยกันครับ
แต่ไม่
สวัสดีครับ